ปีนี้ความพินาศเกิดนี่ก็คือรอช่วงนี้เลย เป็นเลขแห่งความตายของปีนี้ ถอยก่อน ถอยก่อน แล้วจะฟันเพื่อสู้กลับ นาหน้าขาว ตอนนี้เขาดวงเขามา
แต่เขาดวงเขามามาก
มามากเลย
เขา
นั่งสมาธิแล้วได้เห็นอะไรรู้อะไรไหม
ท่านนั่งทางในเห็นเหรอคะจากวัน
จะบอกว่าอยู่ที่นู่นคือค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าเจ้าที่แรง
เราพูดด้วยความแบบว่า ใจมั้ย
แล้วเจ้าที่ที่นู่นแรง เจ้าที่ก็ให้ฝัน ให้ฝัน ให้เห็น ให้เตือน ให้บอก ท่านยมก็ลิงก์กับเจ้าที่ดีมากเลย ตั้งแต่โดนเจ้าที่หลอกมาเนี่ย ผนึกกำลังกัน <laughs> ก็ ก็บอกว่า เออ รอบนี้นะ ช่วงนี้นะ ลักษณะแบบนี้นะ นิทานมีอยู่ว่าน่าจะรอลุ้นวันเลขหนึ่งกับเจ็ด ท่านยมบอกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด เป็นเลขแห่งความตายของปีนี้ หนึ่งเจ็ด สองสาม สี่ห้า ท่านใช้คำว่าสี่กับห้า ไม่สี่สิบห้า เลขสามชุดนี้ ทั้งมงคลและเลขแห่งความตาย เพราะฉะนั้นหมายถึงอะไรที่เกี่ยวกับพวกมฤตยูทั้งหลายแหล่ ทั้งเรื่องของการเปลี่ยนดวงเมืองเอ่ย การมีข่าวพลิกผันพลิกโผทำให้คนตระหนกตกใจ แล้วก็มีเรื่องของการจะประกาศอะไรบางอย่าง ที่ท่านบอกไว้ก็ใครที่มีเลขพวกนี้หรือคิดจะทำการพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นเลขที่เหมือนไว้ปล้น ไว้ทำให้เกิดเหตุ ไว้ทำให้คนต้องระวังตัว เพราะฉะนั้นการเดินทาง การ จะไปเที่ยว การจะขึ้นบ้านใหม่ การที่จะโยกย้าย หรือการที่จะถอยแล้วขึ้น ก็จะมีเลขพวกนี้อยู่ วันที่หรืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวก็รอดู แต่ท่าน ท่านพูดเลขมาสามชุด ปกติไม่ค่อยพูด แต่นี่ไม่น่าใช่หวยมั้ง <laughs> ไม่น่าใช่ แต่น่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกับอะไรที่ ที่ดุเดือด ดุเดือดเลย ใช้คำว่าดุเดือด เพราะจำได้ว่าเวลาที่ท่านยมพูดเลข ปกติจุดธูปคือจุดธูป พูดเลขเนี่ยเคยจำได้ว่าพูดมาหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด ตายทุกราย อืม ตายทุกราย สำหรับพวกเราประชาชนคนตาดำๆบอกแล้วว่าเป็นเลขไม่ดี เป็นเลขที่ถอย ถอยก่อน ถอยก่อน แล้วจะฟันเพื่อสู้กลับ ยิงกลับในวันที่เท่าไหร่ แต่ยังไงก็กลุ่มเดิม พวกเดิม บ้านเดิม แค่เปลี่ยนหน้า แล้วก็เปลี่ยนแบ็คนิดหน่อย ถอยแล้วขึ้นนี่น่ากลัวมาก พวกเดิม พวกเดิม แต่ว่าตอนนู้นดูไว้ว่าคนละสี แต่รอบนี้น่าจะสีเดิม รอลุ้นว่าถ้าเป็น สีน้ำเงินเข้มบ่าแข็งอย่างที่หนูบอกนะกลุ่มนั้นน่ะแข็ง แต่ไม่รู้อะว่าจะไปถึงดวงดาวหรือเปล่ากลุ่มเนี้ยตอนนั้นนะเราบอกอย่าขึ้นนะขึ้นนะพังแน่
ฮะ อ่าอ่าอ่าใช่
นาหน้าดำเตรียมขึ้นสุดชีวิตเลยทุกคนเทหา ดวงอยู่ดีๆตัดตัวเองออกไม่รู้ทำไมตัดตัวเองออกไม่มีใครตัดเขานะเขาถอยตัวเองออกรอบนี้ที่เห็นคือนาหน้าขาวคุณน้าเนี่ยเขา บอกว่าเขาก็ได้ทุนมาเยอะตอนนี้เขาดวงเขามา
แต่เขาดวงเขามามาก
มามากเลยเขาไปทำอะไรมา
เขา ว่าเขายังไง
ช่วงปลายสิงหาก็นับเลยยี่สิบสามเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยพวกนั้นเขาจะย้ายบ้านกันย้ายมาอยู่กับคุณน้าคนเนี้ยแล้วก็คิดว่าคุณน้าคนเนี้ยจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้แล้วก็น่าจะมีการจับมือกันกับอีกฝั่งหนึ่งที่เราคิดว่าเขาควรจะได้อะตอนนี้เหมือนเขารวมกันแล้วอะ คิดแล้วว่าน่าจะเป็นคนนี้
แล้วดีไหมคะ
ถามว่าดีไหมเห็นการเปลี่ยนแปลง
แต่ดูเขาก็ดูไวดีนะทำงานไวแบบ
ใช่ แล้วก็โกงเก่งนาหน้าขาวเนี่ยน่าจะมาระยะยาวน่าจะอยู่ระดับปีแต่ว่ามันจะมีช่วงกลางก็คือช่วงนี้ค่ะอาจจะเป็นช่วงกันยาถึงพฤศจิกา ถึงจะมีการที่เตรียมตัวนะเตรียมความหวังแต่ยังไงทุกอย่างมันก็ก็ล็อกชัดเจนเราก็จะเห็นเลยว่าความหวังคนไทยมีไหมถามว่าคนนี้มีไหมเราเห็นว่ามันมีอะไรพัฒนาขึ้นเยอะเยอะมากๆโดยเฉพาะเรื่องยาเอาเข้ามาใหม่ เรื่องสาธารณสุขสาธารณูปโภคของคนไทยที่เขาจะทำให้เห็นชัดเจนแบบรวดเร็วแล้วก็จะเป็นพวกรุ่นใหม่ไฟแรงจบนอกเอาเข้ามาทำงานนักการเมืองหน้าใหม่น้ำใหม่หมดเลยเอามาสู้กันแล้วก็จะเห็นว่าโดนตัดสิทธิ์เยอะมากโดยเฉพาะสีส้มพินาศเลยครึ่งหลังของการเมืองอันตราย ถ้ามองสำหรับคนไทยหนูมองว่ามันเป็นจุดเสี่ยงของการตัดสินใจในช่วงเลขที่บอกถ้าเขาไม่ทำ ถือว่าดีเพราะว่าช่วงระยะเวลาสั้นๆเป็นช่วงระยะเวลาที่สูญเสียและเสียหายมากที่สุดและจะเป็นช่วงที่พินาศที่สุดที่เขาบอกว่าปีนี้ความพินาศเกิดนี่ก็คือรอช่วงนี้เลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องของการที่แบบ คือทำยังไงก็ได้เพื่อให้มันมันลงอะค่ะมันลงแล้วตัดขึ้นเขาจะไม่ตัดแบบ smooth อะเขาจะตัดโชะอย่างนี้เลยตัดโชะเลยคือแบบทำได้ไงอะ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆ ทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ